สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี เพื่อนกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่องซีบีครับ ปรับโชว์ใหม่แล้วครับนี่ครับ
ใจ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 เอาใจใจใจเอาใจใจใจ หน้าหนาวนอนเขาเขาคนกระทำหน้าดอนเห็นหลังคาดูดีพักแผ่นหลังร้องอยู่กับน้องกลางนาไปเด็ดยอดมากินกันบนนี้ไม่เคยลำบากเรื่องป่าเรื่องของกาวตามลำก็ต้องคือของที่ปลาโลดมุง ไว้ให้ผมก็ไปไม่ไม่ไม่ตาม ใจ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 เอาใจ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  มีนางลิงก็จำได้ไหมเราก็ถูกทัวทะเลไม่พี่คนวิ่งไปที่นาคนส่งก็ถึงสายคนก็ไม่คิดลงคนที่ที่สาวต้องทำมาที่ทางต้องทาง
ใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ
ลงกลางหัวฟังดินดีขอหวนมากินชีวิตของเรานี่มันตายกับภาพมีบอลทีวีเวลามีลมนี่ก็เชิงขึ้นลอยเวลาลมหน่อยนี่ก็หมดแล้วทะเลเวลาเงินจากพวกเรานี่ก็จากแม่แต่มันมันจะมาหวนกินไม่มีหน้าใจและใจใหญ่ยกมามีขึ้นมีลงเหมือนกับลำน้ำทะเล
กูกูกู พวกสาวอ่ะเอาเอาฝั่งไหนก่อน โอเคเพราะว่ายังทำไม่ได้เลยอาจารย์ดูก่อนอีกรอบนึงค่ะ ขอดนตรีสดอีกรอบนึง
ฝั่งขวาของเวทีอ่ะสาวกันไม่ได้เลยซ้อมสาวมาขึ้นเยอะๆอ่ะ
สาวจนสาวสาวชักชักอ่ะ
เออ
ข้างหลังไม่ชักเลย
ต้องฝึกทำนะ
ชักกับสาวให้หน่อยสิ มีแต่ข้างหน้าสาวกับชักอ่ะ
ชักแรงๆชักแบบไม่ต้อง
อ้ายคำมอดครับ
เออ
ชักแบบไม่ต้องลุ้นน่ะ
มาโชว์วันแรกเลยมื้อนี้
ชักให้หน่อยแถวสองแถวสามน่ะมีแต่ข้างหน้าชัก อาจารย์เอาเลยค่ะ
ไอ้ตอนโดดทางเดียวกันเลยนะน้อง ขวาก่อนกระโดดเข้าขวาก่อน อ่ะ
ชักแรงๆสาวแรงๆขอหน่อย
อ่ะพร้อมแล้วได้เลยนะครับพระเอกแดนเซอร์แดนเซอร์ลุกมาลูกนิดเดียวนิดเดียวเสร็จแล้ว
อะไรค่ะอาจารย์เอาเลย หนูไปรอบนึงค่ะ
พี่ขมอนออกกลางเนี่ยใช่ไหม
ใช่
อ่าออกกลางเสร็จแล้วพอถึงท่อนร้องก็
ใช่
โอเคพี่พามุกลงมาเลยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ พี่ค่ะ ตรงไหนเรียกหนูนะบอกด้วยนะ
เบิ่งดอกนะครับ พี่น้องเอ้ยสับเบสไหม แต่หันหน้าใส่กันไหม
หน้าหนาวนอนเฝ้าเฝ้าวันกระทำนาร้อนเห็นหลังคาดูดีพักแว่นหลังมองอยู่กับน้องกลางนาไปเด็ดยอดมากินกันหนดีไม่เคยลำบากเรื่องป่าเรื่องของนาตามลำก็มาต้มคืนต้มดีมาลดมุมนาได้มากินชามต้มใส่ใบมะขามกินกันด้วยขี้น้ำพริกที่มะกอกดินดอกกระสะเดาเอาหัวลาบเขาเอาใส่น้ำปลาไปเป็น ถ้าโทนาวันทำกันสองตุ่มซุกไว้ในผมก็ใส่ไม่ผู้ดีไปตั้งมาเลยคนละกระทำก็เป็นที่มีกระทองของช่วยน้องเล่นเล่ตุ้มเปลาลาเลตุ้มเปเลตุ้มเปลาลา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 เลตุ้มเป ใจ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  เมื่อคำมีนางวิ่งบอกว่าจำได้ไหมเรามาทุ่มหัวทะเลให้มีคนวิ่งออกไปที่นาคนส่งแล้วก็ทุ่มสายตัวติดลมทุกทีที่สาวน้องชักที่ชักลงเอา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 ชักชักชักเอาชักชักชักเอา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 จนได้หายเบาพันกันหมดปีที่เคยนำนางฟังเสียงธนูเสียงดังเข้าหูยามลงกัน
ฝั่งนี้มั่วมากเลย
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ